ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ไม่ใช่เป็นวันอาทิตย์นะคะ
ครับ
เริ่มเปิดคูหาเลือกตั้งก็คือตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปถึงถึง สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นนั่นเอง ถ้านับจนถึงณขณะนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะของการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ค่ะแต่ละพรรคการเมืองเขามีการส่งตัวแทนลงสมัคร แล้วก็เร่งหาเสียงทำคะแนนก่อนการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์โดยเฉพาะเป็นการขับเคี่ยวกันนะคะของสองพรรคการเมือง เอ๊ะ ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ สองพรรคการเมืองอย่างเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
และพรรคการเมืองอื่นๆล่ะ เขาส่งผู้สมัครไหม
อ่ะ สง
ส่งนะคะเออ
ครับ
คือเราเห็นข่าวกันไงทั้งสองพรรคเนี่ยเขาขับเคี่ยวกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะโดยเฉพาะภาคเหนืออีสานอืม
เขาบอกว่าอย่าง อืมแต่บางพื้นที่ภาคใต้นะเขาบอก
ค่ะ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยค่ะ
เจาะประชาชาติได้นะเพราะประชาชาติเนี่ย่ทางภาคใต้จังหวัดล่างๆทางชายแดนภาคใต้เนี่ยอันเนี้ยเขาจะเป็นฐานเสียงสำคัญเขาบอกว่า
ใช อ่า ค่ะ อืม
ระวังให้ดีเงียบๆมาแบบนี้เนี่ยภูมิใจไทยก็น่าที่จะเป็นได้คะแนนเสียงเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวของเรานะคะไปติดตามการหาเสียงหลายพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาชนที่ตอนนี้ค่ะระดมผู้ช่วยหาเสียงลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครกันอย่างคึกคักนะคะเริ่มกันที่พรรคประชาชนเขาแยกกันไป ส่วนหนึ่งขึ้นเหนืออีกส่วนหนึ่งลงใต้นะคะส่วนฝั่งของพรรคเพื่อไทยมีนายทักษิณชินวัตรค่ะเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็ลงพื้นที่ไปภาคเหนือทั้งเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็ไปที่จังหวัดลำพูนค่ะ บรรยากาศวันที่สองนะคะ ของการลงพื้นที่หาเสียงเริ่มต้นเช้านี้ค่ะนายทักษิณนะคะไปไหว้พระธาตุหริภุญชัยที่อำเภอเมืองลพบุรีลำพูนค่ะขออภัยค่ะก่อนขึ้นเวทีปราศัยช่วยนายอนุสรณ์วงศ์วรรณผู้สมัครนายกอบจ.ลำพูนค่ะบอกว่าดีใจได้กลับมาลำพูนเชียงใหม่ในรอบ ยี่สิบ ปีและประชาชนเองก็ยังรอต้อนรับอยู่โดยจะมาทำให้ลำพูนเขาบอกว่าเป็นเมืองแฝดเลยคือเป็นเมืองแฝดกับเชียงใหม่เชียงใหม่พัฒนายังไงก็เดี๋ยวจะพัฒนาลำพูนด้วยนะคะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมร่วมกันแต่การบริหารประเทศจำเป็นที่รัฐบาลค่ะจะต้องมีการเชื่อมโยงท้องถิ่นเพื่อการบริหารและงบประมาณส่งต่อถึงกันได้เพราะฉะนั้นอบจ.จึงเป็นมือไม้สำคัญก็ขอให้ชาวลำพูนเลือกนายอนุสรณ์ให้เป็นนายกอบจ.อีกสมัยและเลือกทีมสจ.ด้วยเพื่อมาช่วยกันทำงานนะคะนายทักษิณบอกด้วยว่าการเลือกตั้งสสลำพูนครั้งหน้าก็ขอให้เลือกพรรคเพื่อไทยทั้งหมดนะทำให้พรรคเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ให้ได้สสมากกว่าสองร้อยคนจะได้ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะมีรัฐมนตรีที่เป็นพรรคเดียวกันหมดคือถ้าเป็นพรรคเดียวกันหมดเนี่ยก็จะพูดคุยกันรู้เรื่องไม่ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็ยังมั่นใจด้วยว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาเป็นที่หนึ่งมีจำนวนสสได้สองร้อยปลายๆค่ะอันนี้ตั้งเป้าเอาไว้เลยนะในส่วนของเพื่อไทยสนามเลือกตั้งอบจ.นายทักษิณก็คาดว่าผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยจะได้เกินครึ่งของจำนวนที่ส่งลงสมัครแล้วก็มั่นใจในคุณสมบัติของการเป็นผู้ช่วยหาเสียงด้วยบอกว่าไม่มีปัญหาแต่อย่างใดค่ะ
น่าจะได้เกิน เกินสิบอ่ะ
แต่ แต่ตอนนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายมันมีกระแสเรื่องของคุณสมบัติของท่านในการเป็นผู้ช่วยหาเสียงอะค่ะบอกว่าไม่ได้
อ๋อผม เอาตีความว่า ผมเป็นคนไทยเนาะ ผมเป็นคนไทยคนหนึ่ง แล้วก็ผมก็มีสิทธิ์ ในความเป็นคนไทย และคุณสมบัติก็ ไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ความสมบัติถูกต้อง
ค่ะ อย่างหลายคนก็บอกว่าอาจจะแบบทำให้ผู้สมัครที่ลงสมัครอะค่ะอาจจะได้ใบแดงหรือใบส้มเลย
อยู่กับตีความทั้งวัน แล้วประเทศมันจะไปยังไงเนี่ย ฮะหายใจก็ตีความ มันประเทศมันต้องอยู่ด้วยการที่ว่า วัตถุประสงค์ของ ทำให้ประเทศมันเจริญก้าวหน้าเป็นหลักดีกว่า
ก็คุณทักษิณอยู่ลำพูนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปไหว้พระธาตุหริภุญชัย
อ่า
อีกพรรคหนึ่งที่เหมือนจะแบบโอ้แข่งกันในสนามเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างเงี้ยประชาชนเขาก็อยู่ที่ลำพูนด้วยเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้ครับนายชัยธวัฒน์ตุลาธนพร้อมด้วยนางสาวพนิกาวานิชผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนก็เดินที่ตลาดป่ารกฟ้าอำเภอป่าซางครับช่วยนายวีระเดชผู้พิสิทธิ์ผู้สมัครนายกอบจ.และก็ทีมผู้สมัครสมาชิกสภาอบจ.ของพรรคประชาชนหาเสียงครับซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีส่วนใหญ่บอกอยากได้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารท้องถิ่นนะเพราะอะไรเพราะว่าทันโลกทันสมัยและทำงานได้คล่องแคล่ว
ค่ะ ใช่ อืม ขณะที่อีกคนค่ะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะคนอื่นอาจจะไปพื้นที่ภาคเหนือแต่ว่าคุณพิธาเนี่ยนะคะผู้ช่วยหาเสียงอีกคนของพรรคประชาชนเขาลงใต้ค่ะไปช่วยหมอมุดสังนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์ผู้สมัครนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีหาเสียงนะคะนายพิธาเองก็สวมเสื้อลายดอกสีแดงเดินพบกับกับพี่น้องประชาชนที่บริเวณตลาดกาญจนดิษฐ์ก่อนขึ้นรถแห่ไปรอบเมืองค่ะเชิญชวนให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะนายพิธายังได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมซึ่งก็ปรากฏว่ามีคนเนี่ยมาขอถ่ายรูปด้วยเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็หลังจากนั้นในช่วงเย็นก่อนการปราศัยที่ตลาดเทศบาลเมืองท่าข้ามอำเภอพุนพินนายพิธาก็แวะพบปะกับประชาชนที่มาร่วมฟังการปราศัยนะคะก็ขอให้กำลังใจหมอมุดสังเข้าคูหาเลือกเป็นนายกอบจ.คนต่อไปของพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีเพราะว่าเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งมีความตั้งอกตั้งใจจริงแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ
อย่างที่บอก